ล่าสุดเลยนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อบอสลิซ่าของเราไม่ปล่อยให้แฟนๆได้รอนานค่ะ หลังจากที่ห่างหายจากโซเชียลมีเดียไปประมาณ สามถึงสี่ วันได้ ล่าสุดที่เจอที่สนามบินกรุงเทพนะคะ บินลับไปประเทศอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าล่าสุดน้องลิซ่ามาลงรูปบนอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วนะคะ มาทั้งโพสต์ลงทั้งสตอรี่ มีทั้งรูปภาพและวิดีโอกันรัวๆเลยละค่ะ กับความเท่สวย fierce กับแคปชั่นหัวใจสีแดงนะคะ และอีกหนึ่งภาพลิซ่ามา spoil ในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดหรือไม่กับซีรีส์ดังอเมริกา The White Lotus ซีซั่นสาม ก็เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ ก็มีคำเขียนว่า The White Lotus อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีต้นมะพร้าวอยู่ทะเลอะไรเอ่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นเสื้อของซีรีส์ดังอเมริกาละค่ะ กับลุคหน้าม้าผมสั้นนะคะ กับกระโปรงสั้นสีน้ำตาลเลือดหมูเรียกได้ว่าหุ่นเอ่ยนะคะ fit and firm สุดๆ ความลิซ่าลูกสาวเมกันบอยสุดๆ กับแฮชแท็กลิซ่าก็ขึ้นหนึ่งเทรนด์ในประเทศไทยระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ กับความเท่สวย fierce น่ารักตะมุตะมินะคะ และอีกหนึ่งรูปลิซ่าก็อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก็ได้อยู่กับนักแสดงชาวไทยหลายคนนะคะ ก็มีทั้งนักแสดงนะคะ ชมพู่อารยา แล้วก็มีน้องแอบิเกลนะคะ แล้วก็มีต้าเหนิงเพื่อนสาวคนสนิทนะคะ ก็ถือว่ามาประเทศไทยก็มาพักผ่อนด้วย รวมถึงการทำงานรวมด้วยนั่นเองละค่ะ เราก็จะได้เห็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่น้องลิซ่าได้มาลงทั้งมีการขับรถนะคะ ฟังเพลง Rockstar ของน้องลิซ่า กับฐานะเศรษฐีนีย่อมๆนะคะ กับความสวยและรวยมากรวมถึงคลิปวิดีโอการกินลมชมทะเลนะคะ เรียกได้ว่าพักผ่อนชิลๆสุดๆเลยละค่ะ แล้วก็มีรูปภาพเซลฟี่รวมด้วย เรียกได้ว่าก็มาลงให้ทีมแม่ๆได้หายคิดถึงนะคะ ก็และสุดท้ายแฟนๆต่างก็แชร์กันบนโซเชียลมีเดียก็มีแฟนๆออกมาพูดถึงกันนะคะ ล่าสุดทางพี่สะใภ้ของหนุ่ม ceo Frederic อาโนค่ะ เขาก็เป็นภรรยาของอเล็กซานเดอร์อาโนนะคะ ก็เป็นพี่ชายของหนุ่ม ceo Frederic นั่นเองล่ะค่ะ ก็ได้ไปท่องเที่ยวทะเลที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็มีการมาลงรูปรวมถึงการลงสตอรี่นะคะ หนึ่งในนั้นเราก็จะได้เจอน้องหมานะคะ นั่นก็คือแฟนๆบอกว่าก็คือเจ้าเลิฟนะคะ ก็คือน้องเล็กคนสุดท้องของบ้านตัว L Family นั่นเองล่ะค่ะ แฟนๆก็น่าจะทราบกันนะคะว่าเจ้าเลิฟนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็อยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสมาสักพักหนึ่ง ก็ได้มีการแยกตัวออกจากเจ้าแมวเหมียวนะคะ ที่อยู่โคเรียโคใจ ก็ล่าสุดเลยแล้วก็จะได้ยินเสียงคนเรียกลิซ่านะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงน้องลิซ่าด้วย
Yes,
Okay.
in Bahamas.
Oh yeah.
แฟนๆก็บอกว่ารอน้องลิซ่ามาลงรูปแทบไม่ไหวแล้วนะคะ ได้ยินแค่เสียงก็หายคิดถึงแล้วละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดเลย ถ้าทีมแม่ๆนะคะมีเรื่องราวอยากจะได้เพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็น Engage Post ล่าสุดของน้องลิซ่ากันเยอะๆด้วยนะคะ